ดี๋ยวเสียวให้ให้ตั้งกล้องก่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าปากอย่าออกเอาติ
เอานั่งเอกมาแล้วพี่น้องนะครับ แม่กายเอ้ยเจ้ามีฝันอิหยังก็เล่าฝันให้เด้อนะครับ
มาแล
เราอีกแล้วบอกว่าสิทักเอาเลยเดี๋ยวนี้
้วพี่น้อง
<laughs> เราอีกเนี่ย
เราอีกแน่ตี
ครับ
เอาหมอมานำตัวหมออยู่ใช้หมอหมอ
นี่
เอา
มา
ต้องกลับไปเอาที่บ้านอีกบ่แม่
หมอมาขัดน้ำ
หมออยู่นี่ก็สิบ่มีอยู่บ่
ไม่กายนี่เอา
มีมี
สิเอิ้นได้ใส่หม้อหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
ไม่กายนี่มาคือเออ
เออเดี๋ยวเราบอกเออบักฟักทอง
สัก
เอากินบักฟักทองนั่นแหละ
ไม่มาก่อน ไม่ได้ปีมากินฟักทอง
ไหนไม่แมว
แล้วมันดังทาอยู่หันละรับแฟน
อืม
เออ
คือเว้าถึกใจแอดมินแถบานนี่
รับรถ
เอาให้อีแม่เรากิน
แม่กายเป็นจังไดไปจังไดมาจังไดเมื่อคืนนอนหลับบ่ครับ
นอนมารับแล้วหกทุ่มเนาะหกทุ่มก็ยังโทรดังมาอยู่ที่ดินโหลนเจอจักบ่รับเจ้านี้ปากโทรศัพท์มีทีดีเนาะ
บ่ ครับ บ่
นอนปานใจ
อืม FC ไต้หวันโทรมาหาแม่บ่
อันเพิ่นโทรมาอยู่
เพิ่นโทรมาว่าจังได
เพิ่นโทรมาบอกให้ฟังอยู่ดอก
ครับ
เขาว่าจังไดแม่
เพิ่นบอกให้ฟังอยู่ว่าเพิ่นโอนเงินมาให้เพิ่นขอหมายเลขบัญชี
ครับ
ก็เลยเขียนให้เพิ่นไปเมื่อคืนนี้
ครับ
แม่น
ครับ
ก็เลยมาฝันว่า เจ้าไปเว่าบ่เงินรู้สุโส
เออ
โอ้
โอ้โอ้โอ้ยโทษโทษพ่อ
แผนกก็จะแผนกรับสาย
แผนกรับโทรศัพท์มันบ่
อืมมี
เออ
วัดโซนี่รับโทรศัพท์
รับก็รับลงไป
เจ้าไปรับไกลๆนะ
บัดนี้ก็เลยมานอนก็เลยมาฝันว่าพ่อใหญ่เราเอาหมอมาล้าง
ครับ
เราว่าหมอมันมันดำ
ครับ
มันบ่มีผู้ล้างให้กูว่าซั่นจมทั้งจมทั้งล้างทั้งนั่งขัดหมอ
ครับ
ค่ะ
เอาเจ้าบ่ล้างผู้ใดสิล้างให้เจ้า เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าก็ต้องล้างเจ้าก็ต้องเฮ็ดก็เลยว่าจั่งซี้บอกเราเอาเลิกนั่งขัดถูถูปีนไปปีนมาอยู่หั่นล่ะปีนหมอย่านมันบ่สะอาดสะอ้านเราเป็นคนมักสะอาดเนาะ
ครับ
พ่อใหญ่นี่เรา
พ่อใหญ่คือไผแม่ไก่
พ่อใหญ่คือแฟนเก่านั่นล่ะ
ผัว โอ้แฟนเก่าของเพิ่นให้ 63มันบ่
แม่น แม่น
เพิ่น
บุ้ย
เสียไปแล้ว
เพิ่นมาให้ต่องวดเลยบ่มื้อ
ให้ต่องวดแต่ว่า
เอาเราฝันต่อ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ทันได้มั่นใจก็ซื่อๆบ่อยากปล่อย
ครับ
จ้าแม่
แม่นก็เลยบ่อยากปล่อยให้พี่ให้น้องห่ามันบ่บ่ทันได้มั่นใจ
ครับ
คันมื้อใดมั่นใจก็มื้อเรามาเขียนให้พู้นล่ะโตเลขจั่งสิออกมาปล่อย
ครับ
แม่นมื้อเราเขียนตัวเลขออกตัวเลขให้คืองวดว่างหั้นเราเขียนให้
ครับ
เขียนเป็นเลขอั่นสามไทยให้นั่นล่ะ
เอาแม่ เมื่อคืนพ่อใหญ่มาทำอะไรนะ
พ่อใหญ่หมอโอ้พ่อใหญ่หมอ
ไม่ใช่
พอดีมาให้ล้างหม้อเราล้างหม้อเราว่าหม้อเราดำเราเลยเอาสกอตไว้ลวดนี่มาถู
ครับ
เรานั่งถูอยู่เนี่ยเทั้งถูเทั้งจมเทั้งถูเทั้งจมว่าหม้อใหม่ ว่าหม้อบ่งามหม้อจังซั่นจังซี่เอา
เอาเอาหม้อมาด้วยเหรอครับเนี่ย
คันเจ้าบ่อั่นขัดผู้ใดสิมาขัดให้เจ้าเจ้าเฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวเลยว่าจั่งซี้ท่านเขาก็ซื้อมาให้แล้วเป็นจังบ่เอาถ่านเป็นก็ใส่ฟืนดำว่าซั่นแล้วนั่งขัดทั้งขัดทั้งจมจมหลายก็เลยหายหัวเอาหายแล้วเราก็เลยหันหลังหันหลังให้เราเครียดก็เลยหันหลังให้
ครับ
เบอร์ใดบัดนี้เนี่ย
หมายเลขคนหมายเลขหมอก็เบอร์ยี่
ยกขึ้นแม่ยก เนี่ยหมอใบนี่บ่หมอล่าง
นี่บ่
แบบนี้ล่ะหมอใบล่างนี่
บาด
สิบเก้าบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ด
หันให้เบิ่งเทื่อละกล้องแม่
เออเอาเอาให้เบิ่งแต่ละทาง
หาเบิ่งสุกคนเด้อแคปหน้าจอไว้เนาะแม่เนาะเลขอีหยังนี่แม่
เรียกอันหมายเลขหมอ
ค่ะ
หมายเลขหมอหมอเบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์ใหญ่เบอร์ล่าสุดของเรา
ครับ
แต่ว่าเอกที่เพิ่นว่าว่าหันเว้ามาให้โทรศัพท์เพิ่นว่า เอ้าแม่
แม่แม่
นี่แม่น
คอยไหลไหลมา
เก้าสองศูนย์ติเพิ่นนะเพิ่นว่า
หมอมันม่นบ่
แม่นเพิ่นว่ามันเก้าสองศูนย์บ่แม่มันเจ็ดสองเก้าเก้าสองเก้าศูนย์บอกนะ
ครับ
จักแล้วสนอกตีเอาโลดเด้อว่าสนอกเลยบอก
แม่หันรอบ เราให้เป็นปริศนาเนาะงวดนี้เนาะ
แม่นเราให้มาแบบนี้ แต่ว่าเรียกอันที่ว่าเราเขียนให้เราบ่ได้เขียนให้เป็นตัวเลข แต่ว่ารออีกก่อนว่าเราจะเขียนให้มือใดเราเขียนให้มาเป็นตัวก็จังหวัดว่าหันก็ใครอยู่
ครับ งวดวังหันเราว่าจังใดก็แม่เราว่าอยากได้หยังก่อน
ว่าเราอยากได้อั่นหมอลำนั่นล่ะแต่ว่าโทรมื้อแลงสิโทรไปถามลูกว่าเมื่อคืนมันก็โทรย้ำมาอยู่ดอกลูกสาวนั่นเพราะว่าอั่นเราไปหาลูกเราอยู่กรุงเทพมันโทรมาบอกทุกแม่ฟัง
หมอลำ
อีพ่อมาหาหล่ะ
หมอลำคือมอเตอร์ไซค์
ซึ่งมอเตอร์ไซค์ซึ่งหมอลำนี่ล่ะเราอยากได้ให้ลูกเรา
อืม ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็สิซื้อระวังว่าขั้นขั้นละหมื่นกว่านี่ล่ะ
ครับ
พ่อขี่ได้จำของพรอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ครับ
เอาแม่แม่กาย ที่ว่า FC ทางไต้หวัน
อัน แม่กายใส่ขอขอบัญชีแม่นะ
โอนเงินให้แม่กายหนึ่งแสนบาทเข้าแล้วไปแม่กาย
เข้าแล้ว
เข้าแล้วแม่นบ่
ให้เบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้ว
ดีใจดีใจ
โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง
เอาบ่เป็นมันสิดังบ่
อีหยังแมนอีหลีพี่
คือว่าจังได
อีหยังแมนอีหลีพี่
กาย
ดำกาย
เขาอีหลีติพี่
เอาอีบ่อีบ่
มื้อนี้วันที่17เนาะ
แม่น
ฝาก
เขาแล้วพี่น้องเพิ่นว่า
หนึ่งแสนบาทวันที่สาม
ครับหนึ่งแสนบาท
เอาใส่ละหนึ่งแสนบาท มาร่วมอยู่พี่แล้วมันบ่
มันร่วมแล้วครับร่วมยอดแล้ว
ร่วมยอดแล้วนะครับ
ในบัญชี
เอาถือว่าเขาแล้วเด้อนะครับ FC ไต้หวันนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ
ขอบคุณ มากๆค่ะ
หนึ่งแสนบาทเข้าจริง ๆ นะครับ
จ้ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
คนที่อยู่ไต้หวันค่ะ
อยู่ไสแน่พ่อนอร์เวย์ก็โอนมาให้บ่
ครับ
ครับ
อืมแล้วก็มื้อนี้ก็โอนมาอีกแสนหนึงเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับ
FC
โอ้
ไต้หวัน
บ่ธรรมดานะครับผม
จ้ะ
เพิ่นว่าให้แม่ไก่ซื้อมอเตอร์ไซค์แม่นบ่จ้า
แม่นแล้วว่าลูกเราบ่มีมอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานเราไปโรงเรียนอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
แต่ซื้อให้ลูกเราเที่ยวอยู่กรุงเทพ
ครับ
เราเว้าเราไปบอกลูกเราอยู่อยู่อั่นกรุงเทพแล้วว่ามึงบ่ต้องไปซื้อเด้อให้แม่มึงอันอันนั้นแล้วก็แล้วมึงบ่ต้องซื้อเพิ่นว่าไปหาให้มันเป่งๆแล้วมันบอกให้ฟังมื้อคืนน่ะไปด่าลูกสาวอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ผู้พ่อน่ะ ไปเข้าฝันลูกเล่า
โอ้พ่อไปเข้าฝันลูกอีกบ่เดี๋ยวนี้
ไปเข้าฝันลูกไปบอกลูกว่าบ่ให้ลูกซื้อรถ
ค่ะ
แล้วให้แม่มึงจัดการเลี้ยงว่าท่านแม่มึงสัญญากับกูเจ้าว่าสิซื้อพะนะ
โอ้ลูกนี่ห้ามซื้อ
อืม
บ่ให้เขาซื้อว่าลูกบ่มีอยู่มีกินแล้วบ่อยากให้เขาซื้อ
อืม
นั่นล่ะเราไปเข้าฝันเขาแล้วเขาโทรมาบอกแต่เช้าๆ
ปาดคนลุกเลยพี่น้อง
ลูกสาว หลานเราแต่กี้แต่ก่อนเราก็แบกลูกเราไปลงน้ำเนาะน้ำเพียงคอเราก็แบกลูกเราขี่คอลงกลางด่างเฉยเนาะ
ค่ะ
ครับ
น้ำหลายๆน่ะเราเฮ็ดสารพัดเฮ็ดน่ะ
เราเราเรามีลูกจักคนแม่ไก่
ลูกเราสองคนอีหนึ่งอยู่ขอนแก่นอยู่น้ำคลองอยู่เพื่อน้ำคลอง
เดี๋ยวนี้คันแม่นซื้อรถสิซื้อให้ผู้ใด
สิซื้อให้อีน้อยอีอยู่กรุงเทพ
ที่อยู่กรุงเทพผู้อยู่กรุงเทพครับเอาก็คงจะได้ซื้อสมใจเนาะนอกนั้นก็แล้วแต่แม่ไก่จะไปใส่ตามอัธยาศัยเด้อ
แม่ จ้า
นะครับหาโชคมันงวดต่อไปก็ก็จังว่ากันอีกเทีนึง
ต่อไปก็จะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ตัวเลขแม่ไก่ให้ตัวใดก่อน
โอ้เรียกแม่ไก่เห็นเอาเอาไม้เรียกมอยี่สิบเก้านี่ล่ะ
สองเก้าเลยติเอาช่วยอีกนะแม่
เก้าสองแล้วครับบ้านเลขที่เราสิบห้าห้าสิบเอ็ด
โอ้
นั่นล่ะบ้านเลขที่แล้วว่าเพิ่นโทรมาถามเลขเล่าเลยบอกเพิ่นมาซื้อเลขเล่า
คือบ่เขียนตัวเลขนะ
ใส่ก้นหมอน้ำ
เออคนบ่
ตามอีกที
มึงกันตั้ง
เขียนเขียนใส่ก้นหมอเลยเลขได้บ่
ตั้ง
ค่ะ
เขียนใส่นี่เลยเนาะ
ได้
เอาเขียนเขียนตัว
อืมเขียนหนึ่งห้าไว้ข้างล่างก็ได้ หรือจะใส่ข้างบนก็ได้
อืม
นี่นะครับ
บ้านเลขที่เราอยู่เราอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ด
ครับ
อืม
พ่อใหญ่น่ะเราล้างอยู่เราตอดออกไปล้างในครัวพุ่นตอดออกไปทางพุ่น
ครับ
ตอดออกไปหมองเราอาบน้ำพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เราไปล้าง
ไปล่างหมอแล้วจมมาจังได
แม่นเราไปล้างหมอเราจุ่มว่ามันสกปรกว่ามันบ่ว่ามันดำ
ครับ
ดำตัวเจ้าของบ่ขัดบ่เปลี่ยนบ่ขัดมันซั่นเราไปหาให้เรา
เอาไหม
ครับ
แล้วเลยเครียดหันหลังใส่เลยหันหลังให้
อืม
อืมเครียด
บาดแดงจึงครึ่งพี่น้องเลยบาด แดงจึงครึ่งเลย เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
กดโทรศัพท์ลงเลยนะ
อืมเอาโทรศัพท์ลงให้แน่พะนะ
เอา
นั่นล่ะว่าหั่นที่ทางเงินนั่นเพิ่นก็โทรมาถามว่าเลขเล่าซื้อตัวใดแม่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาสองเก้าเก้าสองกับสิบห้าห้าสิบเอ็ดได้ลองเบิ่งหามันเข้าว่าซั่น
มือใดแม่
มื้อนี้ล่ะว่าบอกเขาซื้อมื้อนี้ล่ะว่าเรียกเล่าออกมื้อนี้แม่นบ่
แม่แงนหม้อสักหน่อยได้ไหม
หือ
แอนหม้อ
แงนแงนนิด
เออ
ว้าย
เอ็นเอ็นเอ็นให้มันเห็นเอ้ยเอาตอนนี้ละถูกต้องแล้ว
นี่นะครับผมถูกต้องแล้ว
เออให้ลมตื้มจ้า
เปล่าแห้งนะ
บ่ได้เอาคืนเด้อ